มากินตามอิโมจิกันอย่างแรก ยักษ์จินนี่เหรอ ยักษ์จินนี่ มันต้องอยู่ในตะเกียงปะตะเกียงเหรอ พี่จะไปหาที่ไหน แถวนี้จะมี เฮ้ย ใช่ไหมอะนี่ใช่ตะเกียงไหมอะเฮ้ยเออแต่นี่รูปยักษ์จินนี่เหรอ ใช่ปะ อุ้ยไม่เห็นหล่อเลยอะถูถูถูจินนี่ออกมาจินนี่ออกมา เอ้าทำไมไม่ออกมา ดูดิทุกคน มีผงอะไรไม่รู้ขาวๆด้วยอะจินนี่ทำไมไม่ออกมา ไม่รู้อ่ะ กินนี่แทนก็ได้ เรามากินกันเลย <coughs> อย่างที่สอง แมวเหรอ แมวเหรอจำได้ว่าอยู่ตรง นี่ไง อยู่จริงด้วย แมวเต็มไปหมดเลย อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ยมาให้กินเหรอ ตัวนี้น่ากินเนาะดูดิ ตัวนี้ตัวนี้ก็น่ากินอ้วนจุ๊บเจี๊ยบจุ๊บจับเลย ตัวนี้สีขาวก็น่ากิน แต่เอ๊ะตัวนี้น่ากินสุดเลยป่ะ ดูดิ แอบอยู่ข้างในอ่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน ดูดิ ขนติดออกมาเลยอะอย่างสุดท้าย อะไรอะแมงสาบเหรอ แมงสาบเหรอ แมงสาบอยู่ไหนอะก็อยู่ที่รกๆป่ะ แมงสาบ แมงสาบ เฮ้ย ใช่ป่ะ แมงสาบป่ะ เฮ้ย นี่ไง แมงสาบ นี่ ได้มาแล้วแมงสาบ น่ากินสุดๆเลยอะไม่มีใครอยู่เนาะ เรามากินกันเลย อืม เปรี้ยวๆเนาะ มันมีความเป็นมิตรอ่ะ อืม กินตามอิโมจิกัน อย่างแรก เด็กเหรอ พี่จะโดนจับไหมเนี่ย เด็กมันเป็นอาหารนะ ใครเขาจะมาทิ้งเรี่ยราดเนี่ย ไม่รู้ว่าบนหลังคาจะมีไหม ขอขึ้นดูก่อนแล้วกันเอ๊ะใครเขาจะเอามาตากบนหลังคาเนี่ย เด็กเหรอ ใช่ปะใช่เด็กปะ ได้มาแล้วเด็ก เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะ fairy เหรอ fairy พี่ต้องไปหาที่ไหนมันไม่มีจริงขออะไรที่มันแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะนี่บ้าน fairy ปะห้ามเสียงดังนะห้ามเสียงดังนะห้ามเสียงดังนะ เอ้าไม่มีอะทำไม fairy ไม่อยู่อะ อะไรวะเนี่ยกินไม่ได้ fairy ไม่อยู่อะทุกคนพี่คงไม่ได้กินแล้วอะ อย่างสุดท้ายอะไรอะชุดไทยเหรอชุดไทยเหรอพี่จำได้ว่าอยู่ตรงนี่ไงเจอแล้วชุดไทย เจ้าแม่จะว่าอะไรไหมอะเฮ้ยเจ้าแม่จะว่าอะไรไหมอะ ขอได้ไหมชุดไทยอะขออันหนึ่งนะขออันหนึ่งนะขออันหนึ่งนะนี่ได้มาแล้วเรามากินกันเลย กินตามอิโมจิกันอย่างแรกทองเหรอทองคำเหรอ เฮ้ยนั่นใช่ทองคำไหมอะ โอ้ยเจ็บ อย่างที่สองหมา ไม่มีใครอยู่นะไม่มีใครอยู่นะ มาเลย ลามปากแล้วอย่างสุดท้าย คนดู ขอหยอดซีอิ๊วนิดนึงนะขอใส่ผงนัวนิดนึง มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกมะม่วงเหรอมะม่วงก็ต้องอยู่ที่ต้นมันสิต้นมะม่วงนี่ไงมะม่วงมะม่วงมะม่วงนี่เจอแล้วมะม่วงแต่ดูดิเหมือนมันจะไม่ใช่มะม่วงนะมันคือมะม่วง โคตรใหญ่ เรามากินกันเลย ทำไมเผ็ดๆอ่ะ ได้อร่อยอ่ะอย่างที่สองอะไรอ่ะฟันเหรอ เหรอฟันพี่ก็มีหน่อยพี่กลัวเจ็บเฮ้ยเจอแล้วพี่ครับพี่ครับยิ้มหน่อยครับพี่เฮ้ยพี่มีฟันจริงด้วยโทษนะครับ เจ็บมือเลยอ่ะทุกคนแต่ดูนี่ดิ ได้มาแล้วฟันเรามากินกันเลย เหม็นอะเหม็นอะไรวะเนี่ยอย่างสุดท้ายอะไรอะแมงมุมเหรอ แมงมุมจะไปหาที่ไหนวะเนี่ยชีวิตพี่ต้องเจออะไรยากขนาดนี้เลยเนี่ยไม่รู้ห้องเก็บของจะมีไหมอะ แมงมุมแมงมุม ออกมานะแมงมุม เฮ้ย ใช่ปะแมงมุมปะ ได้มาแล้วดูดิตัวใหญ่กว่าปูอลาสก้าอีกอะเรามากินกันเลย มากินตามอิโมจิกันแต่วันเนี้ยพี่ไม่ได้มาคนเดียวนะพี่พาน้องเหมียวมาด้วย อย่างแรกอะไรอะสมองเหรอสมอง ของพี่ก็ไม่มีอะแล้วพี่จะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ได้มาแล้วสมองดูดิสดๆเลย เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะสร้อยคอเหรอ สร้อยคออ๋อ รู้แล้วสร้อยคอก็ต้องอยู่ในห้องแม่ดิสร้อยคอสร้อยคอสร้อยคอ แม่ แม่ อยู่ไหมอะอยู่ไหมไม่อยู่ นี่เจอแล้วสร้อยคอนี่ ได้มาแล้วสร้อยคอ เรามากินกันเลย ฮะอะไรนะ สร้อยคอเหรอไม่เห็นแม่ไม่เห็นลืมวางไว้หรือเปล่า ตัวจะเห็นได้ไงล่ะโอ้ เออไม่เห็น อย่างสุดท้าย อะไรอะ เห็ดเหรอ เห็ดเนี่ยนะ เห็ดเนี่ยนะพี่จะไปหาที่ไหนดูดิบ้านพี่อยู่แบบนี้นะแถมฝนก็ตกด้วยอะเห็ดเหรอไม่รู้ว่าแถวหน้าบ้านจะมีไหมเฮ้ยเฮ้ยนี่ใช่เห็ดปะเฮ้ย เห็ดเห็ดปะเฮ้ย ดูดิ เห็ดจริงด้วยอะ เฮ้ย เรามากินกันเลย มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอะโดเรมอนเหรอโดเรมอน ฮัลโหลไอตะโทรมาจาก iPhone สิบหก Pro Max หนึ่งเทราไบต์นะเว้ย เออนี่กูเอง เออเออเออ มึงช่วย เชือดโดเรมอนให้กูหน่อยได้ปะเออนะ ไม่ได้เหรอ ตัดแค่แขนก็ได้อะกูอยากได้เนื้อโดเรมอนนะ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  เอางี้ แลกกับรูปชิซุกะโอเคไหมได้มาแล้วเนื้อโดเรมอนเห็นไหมสีฟ้าๆเนี่ยโนบิตะเพิ่งมาส่งให้พี่เองนะ นี่ เรามากินกันเลยอืมอย่างที่สอง หมี่เนยเหรอให้พี่ไปกินหมี่เนยเลยเหรอ เออน่ารักขอจับหน่อยขอจับหน่อยได้ไหมขอจับหน่อย ขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อยดึงขนหน่อยก็ได้ขอหน่อยขอจับหน่อยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วขอจับหน่อยขอจับหน่อยนี่ได้มาแล้วคนมีเนยพี่เพิ่งไปหยุ่มมาจากกรุงเทพเลยนะนี่เรามากินกันเลยอืมอย่างสุดท้าย อะไรอ่ะ หมูเด้งเหรอแต่หมูเด้งอยู่เขาเขียวนู่นนะพี่จะไปหาที่ไหนอ๋อจำได้แล้วหมูเด้งอ่ะแม่พี่เพิ่งสั่งเชือดไปเองอยู่ในตู้เย็นอ่ะเดี๋ยวพี่เอามากินนะหมูเด้งเหรอหมูเด้งเดี๋ยวนะนี่ เจอแล้วหมูเด้งดูดิแต่พี่ว่ามันหน้าตาดูแปลกๆนิดนึงนะ แต่แม่พี่บอกว่าเขาตัดมาเองกับมือเลยนะเดี๋ยวพี่เอาหลักฐานให้ดู แม่พี่อ่ะสั่งมาเองเลยเนี่ยดูนะ แม่พี่บอกว่าสั่งตัดมาจากตรงขาหน้าตรงนี้เลยเห็นบอกว่าเขาตัดต่อหน้าแม่พี่เลยนะดูดิเนี่ยวงมาให้ดูตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าน้องหมูเด้งจะรสชาติยังไงอ่ะ ดูดิเขาโรยผงมาล่ามาให้ด้วยอ่ะเผ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรามากินกันเลย มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอ่ะพริกเหรอพริกเหรอจำได้ว่าปลูกอยู่ตรงนี้ไงเจอแล้วต้นพริกกำลังออกดอกสวยเลยดูดินี่ไงพริกเรามากินกันเลย เบิ่มเหรอ อย่างที่สองพริกอีกแล้วเหรอพริกมันไม่มีแล้วนะจะไปหาที่ไหนตรงนู้นก็ไม่มีมันไม่ได้หากันที่ไง <gasps> เจอแล้วได้มาแล้วพริกหยวกเรามากินกันเลย อย่างสุดท้ายขออย่างเดียวไม่ใช่พริกนะ อะไรอะเห็ดเหรอ เห็ดก็ต้องอยู่ในป่าสิ เห็ดอยู่ไหนอะเห็ดเห็ดอยู่ไหนอะแถวนี้มีปะวะ เฮ้ย เจอแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยใช่เห็ดไหมอะใช่เหอะกินได้เหมือนกันแหละ ได้มาแล้ว เห็ดเป็นขุยๆด้วย เรามากินกันเลย กินตามอิโมจิกัน อย่างแรก แมงป่องเหรอ แมงป่องนี่ต้องอยู่ในป่าแบบนี้ปะอยู่ไหนนะ เฮ้ยใช่ปะเฮ้ยนี่ใช่แมงป่องปะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยโอ้ยอย่างที่สองอุกกาบาตอุกกาบาตจะไปหาจากไหนวะโอ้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 มากินกันเลย อย่างที่สาม รถแมคโครรถแมคโครเนี่ยจะไปหาที่ไหนแถวนี้ไม่มี ใช่ปะใช่ปะเจอแล้วรถแมคโครมากินกันเลยขอโรยพริกไทยหน่อยจะได้อร่อยอร่อย มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอะขนตาเหรอขนตาอ๋อเอาตรงนี้เลยได้ปะ ได้มาแล้วขนตาเรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะแหวนทองเหรอแหวนทองเหรอจะไปหาอ๋อห้องครูไงครูอยู่ไหมอะไม่มีใครอยู่เนอะ ครูไม่อยู่เนอะมีไหมอะเฮ้ยเจอแล้วข้างในมีแหวนไหม เย้ เจอแล้วแหวนทองไม่มีใครอยู่เนอะ เรามากินกันเลยอย่างสุดท้ายกบเหรอกบอยู่ไหนอะฝนก็ไม่ตกจะได้ยินเสียงกบไหมเนี่ยอยู่นะไม่ได้ยินเสียงกบอะ กบอยู่แถวนี้ป่ะเฮ้ยเจอแล้วกบเจอแล้ว ได้มาแล้วกบดูดิน่ารักมากเลยอะเรามากินกันเลย อืม กินตามอิโมจิกันอย่างแรกโบเหรอโบโบเหรอมันไม่ได้หากันเฮ้ยหลังผมผู้หญิงนะใช่ปะพี่ผู้หญิงนะใช่ไหมอะ เจอแล้วโบ นี่ได้มาแล้วโบ อย่างที่สองอะไรอะมะนาวเหรอมะนาวแถวบ้านพี่ไม่มีอะมีแต่บ้านเนี้ยบ้านล้างอะทุกคนพี่ต้องเข้าไปเอาจริงเหรอจะมีอะไรออกมาไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ไม่มะนาวอะมันไม่มีใครออกมาใช่ไหมอะไม่มีเนาะไม่ไม่ไม่มีเนาะ ได้มาแล้วมะนาว มันเปรี้ยวอะ อย่างสุดท้ายอะไรอะดินสอเหรอดินสอเหรอก็ต้องอยู่บนหลังคาดิหลังคาหลังไหนดีอะหลังนี้หรือหลังนี้ดีอะเอาหลังนี้แล้วกันใกล้ดี อึบอึบอะ อึบ เพื่อดินสอ มีไหมอะเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วดินสอเจอแล้วเจอแล้วได้มาแล้วดินสอเรามากินกัน เลย มากินตามอิโมจิกันอย่างแรก อะไรอะปลาปักเป้าเลยเหรอปลาปักเป้ามันอยู่ในทะเลเลยนะ แล้วพี่จะไปหาที่ไหน ที่นี่ไม่มี <gasps> เฮ้ยเฮ้ยปลาปักเป้าปะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วปลาปักเป้า นี่ได้มาแล้วปลาปักเป้าว่าแต่ปลาปักเป้ามันอยู่ในทะเลไม่ใช่เหรอทำไมมันอยู่แถวนี้ได้อะ หรือว่าจริงๆแล้วอะปลาปักเป้าเป็นสัตว์บกเรามากินกันเลย อ่ะ โอ๊ยเจ็บ อย่างที่สอง อะไรอะ หมูเด้งเหรอ หมูเด้งอีกแล้วเหรอหมูเด้งเหรอหมูเด้งมันเป็นอาหารนี่ก็ต้องอยู่ในครัวสิหมูเด้งหมูเด้งอยู่ไหนหมูเด้งมาหาครูบาหน่อยครูบาไม่กินหมูเด้งหรอกอยู่นี่หรือเปล่าหมูเด้งหมูเด้งเอ้า ไม่มีนี่ หมูเด้ง เจอแล้วหมูเด้งนี่ ได้มาแล้วหมูเด้งเรามากินกันเลย
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยไดโนเสาร์จะกินหมูเด้ง
ไม่มีใครมาช่วยแกได้หรอก อย่างสุดท้ายอะไรอะเฮลิคอปเตอร์เลยเหรอพี่เฮลิคอปเตอร์เลยเหรอ เจอแล้วเฮลิคอปเตอร์ เจอแล้วเฮลิคอปเตอร์เห็นไหมเฮลิคอปเตอร์ จับนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ได้แล้วเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยเฮ้ย นี่ตายแล้วเรามากินกันเลย อะไรนะ
พี่เห็นเฮลิคอปเตอร์ผมป้าเครื่องสีส้มอ่ะ
อะไรนะครับน้อง เฮลิคอปเตอร์บังคับนี่เหรอ
ครับ
เครื่องเครื่องสีส้มพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น บินมาแถวนี้ด้วยเหรอ
ใช่ผมเห็นในกล้องอ่ะมันบินมาทางนี้
หรอมี มีกล้องด้วยเหรอไม่รู้พี่ไม่เห็นเลย
ใช่ครับมีกล้อง
หรอ
แต่พี่ผมเห็นบินมาทางนี้นะ
ไม่ไม่พี่ว่าน่าจะบินไปทางนู้นน่ะเหมือนเห็นแวบๆไปทางนู้นนะ
หรอทางนู้นหรอ
อืม
เห็นด้วยเหรอพี่
ครับ อืม น่าจะบินไปทางนู้นน้องน้องไปดูดูนะ
หรอ
ครับครับ
ครับพี่พี่เดี๋ยวก่อนพี่พี่
มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอ่ะผลปีศาจเหรอผลปีศาจเหรอผลปีศาจก็ต้องอยู่ที่ต้นปีศาจป่ะตรงนั้นมีไหมอ่ะตรงนั้นไม่มีนี่ผลปีศาจผลปี <gasps> เจอแล้วผลปีศาจต้นปีศาจหน้าตาอย่างนี้เหรอทำไมเหี่ยวจังอ่ะ
วิชาสามดาบ ดาบผ่าอสุรา
นี่ได้มาแล้วผลปีศาจเรามากินกันเลย อืมโอ๊ยร้อนอ่ะร้อนโอ๊ยร้อนอ๋อ เฮ้ยนี่มันผลเมลาเมลาของเอสนี่ยันอย่างที่สองอะไรอ่ะแก้วมังกรเหรอแก้วมังกรเหรอแก้วมังกรก็ต้องอยู่กับมังกรปะมังกรอยู่ไหนอ่ะมังกรมังกร <gasps> เจอแล้วแก้วมังกรวิชาสองดาบโกมูโกมูโน นี่ได้มาแล้วแก้วมังกรเรามากินกันเลย อื้ออ้อยอ้อย อะฮะนี่ผลสายฟ้าของเอนิวนี่จ้า อย่างสุดท้ายอะไรอะแตงโมเหรอแตงโมเหรอแตงโมจะไปหาที่ไหนแถวนี้ไม่ได้มีสวนแตงโมนะแตงโมแต่เฮ้ยเจอแล้วแตงโมทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะช่างเถอะวิชาดาบแซมมงซากุระ นี่ได้มาแล้วบักแตงโมเรามากินกันเลย หืมเบะ บะอะเออเออ ไม่เห็นมีพลังอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกดอกกุหลาบเหรอดอกกุหลาบอ๋อพี่อยู่ในสวนนี่เห็นไหมเดี๋ยวพี่ไปหาดอกกุหลาบก่อนนะดอกกุหลาบเหรอพี่ว่าในสวนต้องมีเยอะเนี่ยเฮ้ยเห็นไหมพี่บอกแล้วดอกกุหลาบในสวนต้องมีเยอะอย่างนี้เลยเอามาดอกกุหลาบมาดอกกุหลาบมาดอกกุหลาบมาเอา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 มานี่ได้มาแล้วดอกกุหลาบเรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอ่ะมาละเหรอพี่จะไปหาที่ไหนไม่รู้ว่าในหมู่บ้านนี้จะมีไหมอ่ะลุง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 ครับเห็นมะละไหมอ่ะมะละไปหาจากไหนลุงลุงเห็นมะละไหม
ไม่เห็น
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วมะละได้มาแล้วนี่ได้มาแล้วมะละเรามากินกันเลย
เอา
อร่อย
เอาคืนมา
โอ้ยอย่างสุดท้ายอะไรอ่ะหนังสือเหรอจริงๆมันก็หาไม่ยากนะแต่พี่อยู่ในป่าไงพี่จะไปหาจากไหนไม่ใช่ว่าตีนเขี่ยเขี่ยเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช่ป่ะหนังสือป่ะเหมือนจะมีอะไรเขียนติดอยู่อ่ะเดเดอะไรไม่รู้อ่ะนี่ได้มาแล้วหนังสือเรามากินกันเลย
นายท่านคนต่อไป
แมว มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกแครอทเหรอแครอทพี่จำได้ว่าพี่ปลูกไว้ตรงนี่ไงเจอแล้วแครอทเห็นปะกำลังน่ารักเลยอ่ะดูดินี่พี่เด็ดยอดแครอทมาสดๆเลยเรามากินกันเลย อืม อืม อย่างที่สองอะไรอ่ะใบชาเหรอ เอาก้านไหนดีอ่ะเอาก้านนี้กันใกล้ดี เรามากินกันเลย อ่ะขมอ่ะอือหือ อย่างสุดท้ายอะไรอ่ะปลาหมึกเลยเหรอ ได้มาแล้วหมึกช็อตเรามากินกันเลย
เฮ้ยจะกินจริงเหรอ เอาไม่นะ อุ้ยแกกินจริงเหรอ อุ้ย
มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอะแบตเตอรี่เหรอแบตเตอรี่เหรอสมัยนี้ใครเขาเฮ้ยเฮ้ยวิทยุปะเฮ้ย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 
หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเก้าหก
เฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วแบตเตอรี่ได้มาแล้ว ได้มาแล้วแบตเตอรี่เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะหวยเหรอหวย ได้มาแล้วหวย เรามากินกันเลย อย่างสุดท้ายอะไรอะวัวเหรอวัวตัวเป็นๆเนี่ยนะมันจะกินพี่ไหมอะมันจะกัดพี่ไหมอะทุกคนวัวเฮ้ยดีครับ ตกใจหมดเลยอะ อะไรอะ ทุกคน เต็มหลังเลยอะมากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอะหมี่เนยเหรอหมี่เนยพี่ต้องบินไปกรุงเทพปะ เออน่ารักขอจับหน่อยขอจับหน่อยได้ไหมขอจับหน่อย ขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อยดึงขนหน่อยก็ได้ขอหน่อยขอจับหน่อยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วขอจับหน่อยขอจับหน่อยนี่ได้มาแล้วขนหมีเนยดูดิพี่หยุ่มมากับมือเลยนะ เรามากินกันเลย อืมมากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอะรูปภาพเหรอรูปภาพอ๋อรู้แล้วรูปภาพก็ต้องอยู่ในบ้านดิแต่มีบ้านหลายหลังเลยทุกคนหลังนี้หลังนี้หรือว่าหลังนี้ดีอะเอาหลังนี้ก็ได้ใกล้ดี มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ไม่มีเนาะไม่มีใครอยู่เนาะรูปภาพรูปภาพเจอแล้วรูปภาพเอารูปไหนดีอะรูปนี้รูปนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาเอารูปนี้ด้วยกันใกล้ดี ที่ได้มาแล้วเรามากินกันเลย อะไรวะ โอ้อย่างที่สองโต๊ะเหรอโต๊ะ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 เจอแล้วโต๊ะใช่ปะนี่โต๊ะปะเฮ้ยเจอแล้วโต๊ะหาง่ายมากเลยอะนี่ได้แล้วโต๊ะเรามากินกันเลย
ว่าเลยนะ ว่าเลยนะ ว่าเลยนะ
อย่างสุดท้ายอะไรอะกระเป๋าเหรอกระเป๋าเหรอในบ้านนะจะแม่ เจอแล้วกระเป๋าเฮ้ยกระเป๋าอยู่ข้างในนี่ปะเฮ้ยเฮ้ยเปิดได้ไหมอะเฮ้ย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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว บ้านนี้แม่งเถื่อนว่ะเฮ้ยน่ากลัว ยังดีนะท่านหยิบออกมาสองตัว มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอะมนุษย์ต่างดาวเหรอมนุษย์ต่างดาวเหรอต้องอยู่บนดวงจันทร์ดิมันจะมาอยู่แถวบ้านพี่เฮ้ยเฮ้ยเขียวๆใช่มนุษย์ต่างดาวไหมอะเฮ้ยใช่ไหมอะ เฮ้ยใช่จริงด้วยอะมนุษย์ต่างดาวนี่ได้มาแล้วมนุษย์ต่างดาวเรามากินกันเลย ไม่อร่อยอย่างที่สองอะไรอะไข่เหรอไข่เหรอ ไข่จะไปหาที่ไหนบ้านพี่ไม่มีไก่ด้วยนะหรือว่าเฮ้ยรู้แล้วไข่ตุ๊กแก บ้านพี่มีตุ๊กแกอยู่ไหมอยู่อยู่ไหมเฮ้ยอยู่ด้วยอะ ห้ามเสียงดังนะทุกคนห้ามเสียงดังนะทุกคนห้ามเสียงดังนะทุกคนห้ามเสียงดังห้ามเสียงดังได้มาแล้วไข่ตุ๊กแกไม่อยู่เนาะเรามากินกันเลย อย่างสุดท้ายอะไรอะแอปเปิ้ลเหรอจะไปหาที่ไหนแถวนี้ไม่มีสวนแอปเปิ้ลด้วยเฮ้ยยายยายแอปเปิ้ลใช่ปะผมขอแอปเปิ้ลได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
ขอสโนไวท์
อยากกินส่งมาไว้กินได้ผมก็จะกินได้กินได้กินได้นี่ได้มาแล้วแอปเปิ้ลของสโนไวท์เรามากินกันเลย อืม มากินตามอีโมจิกันอย่างแรกแว่นตาเหรอแว่นตาพี่จะไปหาที่ไหนพี่อยู่ในหมู่บ้านผีสิงนะทุกคนมันไม่ใช่หากันไงเฮ้ยเฮ้ยใช่แว่นตาปะเฮ้ยเจ๊ผมขอแว่นตาเจ๊หน่อยได้ไหมอ่ะผมขอหน่อยได้ไหมผมขอนะนี่ได้มาแล้วแว่นตาของเจ๊ เรามากินกันเลยอย่างที่สองอะไรอะเจ๊มะนาวเหรอมะนาวเหรอแถวนี้จะมีต้นไหมเนี่ยมะนาวเอ้ยมะนาวอยู่ที่เจ๊อีกคนจริงๆด้วยเจ๊ผมขอมะนาวลูกหนึ่งได้ไหมได้ไหมอะได้ไหมได้ไหมขอบคุณครับนี่ได้มาแล้วมะนาวเรามากินกันเลยอืมมะนาวของเจ๊หวานมากอืมอร่อยอ่ะอย่างสุดท้ายอะไรอ่ะหมูเหรอหมูจะไปหาที่ไหนวะเนี่ยหมูเหรอหมูเฮ้ยเฮ้ยใช่หมูป่ะเอ้าไม่ใช่นี่นี่มันหมาเฮ้ยเจอแล้วหมูหมูลุง ผมขอหมูลุงตัวหนึ่งนะผมขอหมูลุงตัวนะนี่ได้หมูของลุงมาแล้วลุงใจดีให้หมูมาด้วยเรามากินกันเลยโอ้ย ทุกคน ฟันพี่แตกเลยอะมากินตามอีโมจิกันอย่างแรกดาบเหรอดาบเหรอจะมีคนบ้าที่ไหนถือดาบที่สาธารณะเฮ้ยดาบปะเฮ้ยดาบเอามาขอดาบหน่อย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  ได้มาแล้วดาบเรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอ่ะเด็กเด็กเหรอ เด็กเหรอแถวริมน้ำจะมีไหมเนี่ยมีใครเอาเด็กมาทิ้งแถว เฮ้ย นั่นใช่เด็กไหมอะพี่พี่ นั่นใช่เด็กไหม นี่ใช่เด็กไหม นี่ใช่เด็กไหมขอเด็กหน่อยขอเด็กหน่อยนี่ได้มาแล้วเด็กเรามากินกันเลย อย่าง อย่างสุดท้าย อะไรอะ แม่ของเด็กเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปกินในไอจีนะ ไปเจอกันในไอจีพี่นะ โอเคไหม ไปเจอกันในไอจีพี่นะ มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรก ลาบูบูเหรอ ลาบูบู มันอยู่ในอิโมจิด้วยเหรอ แต่ลาบูบูมันหายากมากเลยนะ เฮ้ย ที่พี่คนนั้นใช่ลาบูบูไหมอะทุกคน เฮ้ยใช่ไหมพี่พี่พี่ใช่ลาบูบูไหมอะผมขอลาบูบูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไอตัวเนี้ย
ไม่ใช่
เอามาจะเอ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 านี่ได้มาแล้วลาบูบู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
secret ด้วยดูดิสีน้ำตาลเลยอะ เรามากินกันเลย อย่างที่สอง อะไรอะพริกเหรอพริกเหรอพี่จำได้ว่าบ้านนี้เขาปลูกอยู่นะมีคนอยู่บ้านนี้ไหมอะมีใครอยู่ไหมอะมีใครอยู่ไหมไม่มีเนาะ เจอแล้วต้นพริก มีลูกไหมอะต้นพริกนี่ไงพริกนี่เด็ดมาจากต้นสดๆเลยเรามากินกันเลย อืมอร่อยมากอืม อย่างที่สามอะไรอะสร้อยทองเหรอเดี๋ยวนะบ้าป่ะสร้อยทองไม่ได้หาง่ายๆนะเว้ยสร้อยทองอยู่ไหนอะ เฮ้ย
มาเข้ามาพี่ได้ไงอะ
เฮ้ยนี่สร้อยทองป่ะเฮ้ยนี่สร้อยทองไป
เอาไป
เอาสร้อยทองมาเอามาเอามา นี่ได้มาแล้วสร้อยทองเราเรามากินกันเลย มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกเห็ดเหรอเห็ดเห็ดเหรอเห็ดก็ต้องอยู่บนพื้นดิเห็ดเห็ดเฮ้ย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 ใช่ปะเห็ดปะเฮ้ยเจอแล้วอะเห็ด <coughs> นี่ได้มาแล้วเห็ดเห็นไหมยังเปื้อนฝุ่นอยู่เลยเรามากินกันเลย อย่างที่สองยุงเหรอ ง่ายเลยงานนี้ ยุงเหรอยุงอืม นี่ได้มาแล้วยุงเห็นไหม ตัวเป็นๆเลยเรามากินกันเลย อย่างสุดท้ายอะไรอะรังนกเหรอรังนกอยู่ในป่าก็ต้องมีรังนกดิในกระเป๋าจะมีไหมอะเนี่ยเฮ้ยรังนกรังนก เฮ้ยเจอจริงด้วยอะรังนก อุ้ยอุ้ยอุ้ยไข่นกตกเต็มเลยนี่นี่ได้มาแล้วไข่นกสีแดงแป้นเลย กินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอะไดโนเสาร์เหรอไดโนเสาร์เหรอไดโนเสาร์ก็ต้องอยู่ในดินดิแต่ดูบ้านพี่ดิดูดิพี่จะไปหาไดโนเสาร์จากไหนทั้งดินทั้งสระเฮ้ยเฮ้ยนี่ทรายปะมีไดโนเสาร์ไหมอะมีไหมเฮ้ยใช่ปะนี่ไดโนเสาร์เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะหมวกเหรอหมวกพี่จะไปหาที่ไหนแถวนี้ไม่มี เฮ้ยใช่ป่ะทุกคนนี่หมวกป่ะเฮ้ยเจอแล้วอ่ะขอหมวกหน่อยขอหมวกหน่อย ได้มาแล้วหมวกเรามากินกันเลย อย่างสุดท้ายอะไรอ่ะเสาไฟฟ้าเหรอ